วิตลำบากยากจนข้นแค้น แนะนำให้มูแบบนี้รับรองแก้ไขได้
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ พระคาถากราบหมอน ขอพร ขอโชคลาภนะครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยที่รู้สึกว่าชีวิตตอนนี้ลำบากมีอุปสรรคปัญหานะครับทำการอะไรเนี่ยก็ติดติดขัดขัดไปหมดนะครับ ให้ทำตั้งแต่คืนนี้นะครับ กราบหมอนแล้วค่อยนอนนะครับ กราบหมอนตั้งจิตอธิษฐาน ให้จิตเราเนี่ยสงบเยือกเย็นเป็นสมาธิแล้วค่อยนอนนะครับ ใช้ได้ผลจริงๆนะครับ ก็ฝากไว้ก่อนใครที่อยากทำวอลเปเปอร์เสริมดวงแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้คุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง 199 บาทนะครับ โอเค ก็ ตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นเหมือนกันนะครับ ผมเห็นในคอนเทนต์ในหลายๆที่หลายๆทางนะครับ ค้าขายไม่ค่อยดีนะครับ เงียบสู้ทุกทางแล้ว แต่ว่ามันก็ยังติดอุปสรรคปัญหา เรียกได้ว่าพยายามแล้วนะ แต่ ทางมันไม่เปิดอะทางมันตันอะ มันเหมือนกับว่ามันมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตของแต่ละบุคคลนะครับ ก็ผมจะแนะนำนะครับ เป็นวิธีการมูแบบโบราณนะครับ ก็คือก่อนนอนเนี่ยให้เรารวมจิตเป็นสมาธินะครับ อันเนี้ยมันเข้าตรงกับสิ่งที่ผมศึกษามานะครับ คือเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะครับ กฎแรงดึงดูดเนี่ยแน่นอนเราอาจจะไม่ได้ใช้วันนี้เราได้ผลวันนี้นะครับ มันอาจจะใช้วันนี้แล้วอาจจะได้ผลในอีกหลายสัปดาห์ข้างหน้าหรืออีกเป็นเดือนหรืออีกเป็นปีนะครับ แต่ใช้แล้วชีวิตดีขึ้นคุณไม่เสียหายอะไรเลยนะครับ ซึ่งก่อนนอนเนี่ย ปกติคนเราเนี่ย แน่นอนอะเวลามันมีปัญหาผมเชื่อว่าทุกคนเครียด ผมก็เป็นนะ เวลาแบบมันมีชีวิตมันมีปัญหาในหลาย ๆ เรื่องอะมันเครียดอะมัน นอนก็จะไม่ค่อยหลับนะครับ แล้วพอตื่นมามันก็จะไม่สดใส มันก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีพลังเต็มที่นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนนอนนะครับ ให้ใช้วิธีการกราบหมอนนะครับ ทำจิตของเราเนี่ยก่อนจะกราบหมอน ก่อนจะสวดมนต์ภาวนานะครับ ให้ทำจิตของเราเนี่ย ให้ดีก่อนนะครับ บอกตัวเองก็ได้อะไรก็ได้บอกตัวเองก่อนนะครับ พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้นะครับ เครียดไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ หรือบอกตัวเองอย่างนี้ก็ได้ครับว่า ฉันจะรวยในอนาคตฉันจะร่ำรวย ฉันจะร่ำรวยนะครับ การคิดลบมันทำให้เราทำร้ายตัวเองนะครับ แต่การคิดบวกมันจะทำให้เราเสริมพลังให้ตัวเองนะครับ คิดไว้ฉันจะร่ำรวย ฉันจะแก้ปัญหาได้นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะกราบหมอนนะครับ ก็ตั้งนะโมขึ้นมา3จบนะครับ จากนั้นเนี่ยก็สวดดังต่อไปนี้นะครับ เอหิมะมะ เงินทองไหลมาณชาลิตินะครับ จากนั้นเนี่ยก็กราบหมอนนะครับ กราบหมอนแบบนี้กราบไปนะครับ3ครั้งนะครับ ให้กราบหมอน3ครั้งนะครับแล้วก็คิดดีๆก่อนนอนนะครับอย่าคิดลบอย่า ทำอะไรที่มันลบๆอ่ะเพราะว่าไม่งั้นคุณน่ะ จะดึงดูดสิ่งที่มันลบๆเข้ามาในชีวิตนะครับก็อันนี้ผมขอถือว่าผมขอทุกคนเลยนะครับว่าก่อนเข้านอนนะครับให้กราบหมอนใช้วิธีนี้นะครับเพราะว่ามันไปสอดคล้องกับเรื่องกฎแรงดึงดูดที่ผมศึกษาแล้วผมก็ ปฏิบัติแล้วมันก็ได้ผลจริงๆนะครับกฎแรงดึงดูดเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าโอ้ยมันก็พูดกันไปเรื่อยนะครับไม่จริงนะครับกฎแรงดึงดูดเนี่ยมีผลนะเราคิดเราลองสังเกตตัวเองดิเวลาที่เราคิดแต่เรื่องร้ายๆอ่ะเรื่องร้ายๆมันจะเกิดกับเราทั้งนั้นเลยคุณลองสังเกตดูนะแต่ถ้าในขณะที่ถ้าเราคิดแต่เรื่องดีๆนะ เราสิ่งดีๆอ่ะมันจะเกิดกับเราทั้งนั้นเลยนะครับทุกอย่างผลประโยชน์อยู่ที่ตัวคุณนะครับไม่ได้อยู่ที่ผมนะคุณมาดูคลิปนี้เนี่ย ผมลงเนี่ยคือรายได้เนี่ยจากคลิปวิดีโอของคนไทยอ่ะมันไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่า ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้ถือว่าคุณโชคดีนะครับเพราะว่ากฎแรงดึงดูดจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้ตัวคุณนะครับแน่นอนวันนี้คุณอาจจะบอกโอ้คิดบวกไปก็คงไม่รวยขึ้นวันนี้หรอกถูกครับ แต่มันจะค่อยๆสะสมมันเป็นพลังงานสะสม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 ไปจนถึงวันข้างหน้านะครับวันข้างหน้าคุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับโอเคก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะมาพูดเรื่องดวงนิดนึงนะครับใครที่เกิด3วันเกิดนี้นะครับดวงชะตาช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะถ้าไปทำตามที่ผมบอกไปกราบหมอนแบบที่ผมบอกนะผมบอกเลยว่าคุณมีโอกาสดังโอกาสปังโอกาสรุ่งนะครับส่วนอีก4วันที่เหลือก็ประคับประคองไปก่อนนะครับช่วงนี้ปัญหาเยอะเหมือนกันนะก็ไม่เป็นไรนะครับให้คุณกราบหมอนแบบที่ผมบอกทุกคืนก่อนนอนนะครับหรือใครสะดวกทำตอนเช้าก่อนออกจากบ้านก่อนลุกยิ่งดียิ่งรวยยิ่งเฮงนะครับ3ราศีต่อไปนี้นะครับ3วันเกิดต่อไปนี้นะครับมีคนเกิดวันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะครับใครเกิด3วันนี้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังคุ้มครองอยู่นะครับให้ทำแบบที่ผมบอกนะครับกราบหมอนแล้วสวดคาถาที่ผมให้ไปนะครับทำทุกวันนะครับแล้วพยายามคิดแต่สิ่งดีๆสิ่งร้ายๆเนี่ย ขับออกขับออกขับออกค่อยๆทำนะครับมันไม่ได้คุณไม่ได้ พัฒนาตัวเองเร็วหรอกขนาดนั้นหรอกนะครับคุณจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆพัฒนาจิตของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะครับพอจิตดีแล้วมีอะไรครับ สถานการณ์ต่างๆในชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมไม่ใช่คำว่าทำวันนี้พรุ่งนี้รวยไม่ใช่ฮะมันจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆดีขึ้นนะครับคุณลองคิดดูว่าถ้าคุณรวยสัก ถ้าคุณชีวิตดีใช้คำว่าชีวิตดีแล้วกันเพราะว่ารวยแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะบางคนบอกโอ้ยมีเงินเก็บสักล้านหนึ่งก็รวยแล้วบางคนอาจจะบอกมี100 ล้านยังไม่รวยเลยนะครับคือผมไม่ค่อยอยากใช้คำว่ารวยมากเพราะว่า คนแต่ละคนมองคำว่ารวยไม่เหมือนกันนะผมใช้คำว่าชีวิตดีขึ้นละกันแน่นอนคุณว่าถ้าในอีกสัก6เดือนหรือ1ปีข้างหน้าคุณชีวิตดีกว่านี้ดีกว่าที่เป็นอยู่อ่ะคุณว่าดีไหม เนาะก็เอาไปลองใช้กันดูนะครับส่วนเพื่อนๆอีก4วันเกิดนะครับอาทิตย์ พุธพฤหัสศุกร์นะครับก็ทำเพื่อเติมเขาเรียกว่าเสริมแก้ดวงไปก่อนช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคปัญหานิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะก็ค่อยๆทำนะครับกราบหมอนทำแบบที่ผมบอกทุกวันทำจิตใจให้ดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ทำจิตใจให้ผ่องใส นะครับแน่นอนสิ่งที่เราทำวันนี้มันเป็นเหมือนกับการ หยอดเหรียญเข้ากระปุกออมสินน่ะแน่นอนว่ากระปุกออมสินบางคนก็ใหญ่กระปุกออมสินบางคนก็เล็กนะครับคนที่กระปุกออมสินเล็กเนี่ยก็อาจจะดูเต็มเร็วนะครับแต่คนที่กระปุกออมสินใหญ่อะมันจะเต็มช้าแต่ว่ามันได้ผลแน่นอนนะครับการมูแบบนี้ไม่เสียเงินแล้วคุณเนี่ยก็จะได้บุญเยอะมากๆหรือถ้าใครอยากทำทานเพิ่มไปด้วยก็ยิ่งดีนะครับทำทานก็เริ่มได้ตั้งแต่1บาทเลยนะครับโอเคก็ก่อนไปนะครับก็ ใครอยากบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับอ่ะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับราคาพิเศษนะปกติ500ปกติ999เหลือ599นะครับส่วนใครนะครับที่สนใจคอร์สกฎแรงดึงดูดนะครับตอนนี้ผมเริ่มเปิดสอนแล้วใครสนใจทักมาได้ราคาพิเศษนะครับส่วนใครที่อยากเรียนทำออนไลน์นะครับก็ติดต่อผมเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับราคาพิเศษโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดๆไปครับสวัสดีครับ